วันนี้พามาทำขนมปังทาร์ตไข่ค่ะ เมนูนี้ทำง่ายกรอบอร่อยทานเพลินมากๆเลยค่ะ ทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เตรียมชามผสม ตอกไข่ไก่ลงไป ตามด้วยโยเกิร์ตรสธรรมชาติ นมสดรสจืด สารให้ความหวานแทนน้ำตาลหรือน้ำผึ้งได้ค่ะ กลิ่นวานิลา แล้วเรานะคะก็ใช้ส้อมคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันค่ะ พอละลายเข้ากันดีได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เตรียมถ้วยนะคะ เทขนมลงไป กรอง1รอบค่ะ เพื่อให้เนื้อขนมเขาเนียนค่ะ นี่เลยนะคะ หลังจากนั้นก็เตรียมถาดค่ะ วางขนมปังขาวลงไป แล้วเรานะคะก็จะใช้ถ้วยนะคะ ก้นถ้วยตรงนี้นะคะ กดทำเป็นหลุมตรงกลางค่ะ ตามคลิปเลยค่ะ แล้วเราก็เทขนมลงไปค่ะ เกลี่ยๆนะคะ สูตรนี้ก็จะได้4แผ่นพอดีค่ะ หลังจากนั้นก็นำเข้าอบค่ะ หรือใครจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมัน หม้ออบลมร้อนได้ค่ะ อบสุกแล้วนะคะ ก็พร้อมทานแล้วค่ะ จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายนะคะ กรอบอร่อยทานเพลินมากๆค่ะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ